เจริญพรเจริญพรเนาะบุญพารวยเนาะ
ครับผมครับ
พารวยกับทีมงานเนาะสุขุทุกคนเนาะ
ครับ
เป็นยังไงเนาะมามื้อนี้
มันจ้อมือจ้อเว้นแหละครับอาจารย์มื้อนี้วันที่30แล้วดิอีก2มื้อออกเนี่ยอาจารย์เลขนะ
อีก2มื้อที่
มื้ออื่นแล้วก็ออกมื้อฮื้อไหม2มื้อเท่านี้
ไม่ออกก็สิได้คือเขาตัว
ครับผม FC ถามมาหลายชุด8อรหันต์เป็นในงวดนี้คือมิดแต่ว่าซั่น
ก็สิปล่อยมื้อนี้ล่ะ
ครับบอกว่าเลขนั่งอาจารย์มีการเปลี่ยนแปลงบ่ว่าซั่นมันพอสิลงทุนได้เดี๋ยวนี้นี่เดี๋ยวเจ้าอันเบิดก่อนนี่ว่าซั่นว่า
บ่เปลี่ยนครับ
เลขนั่งบ่เปลี่ยนบ่
บ่เปลี่ยน
เอาเลขนั่งตัวใดฟังคักๆจากปากอาจารย์แล้วเด้อครับ FC ครับ
เลขนั่งน่ะเลขนั่งได้970
970
แล้วก็มีหานำ
5เอ้า
หา
หมายก็วางไหนอาจารย์970มีหาน้ำนี่หมายก็วางไหนครับ
มีหานี่หานี่หามันขึ้นชื่อกับเลข7นะ
หาขึ้นซื้อกับเลข7ขึ้นอยู่ทั้งใต้บ่อาจารย์
ขึ้นอยู่สลับกันกับเลข7นี่ล่ะ
โอ้
นี่แหละจังว่าได้เขียนหาไว้นำ
โอ้เลข7นี่เปลี่ยนเป็นเลข5เนี่ยเป็นเลข7เนี่ย5เนี่ยซับกันไปซับกันมา
แม่น
คือว่าบ่ชัดสิขึ้นตัวใดก็บ่ขึ้น
สิขึ้นตัวใดก็บ่ขึ้น
งวดก้อนนี่เว้าแล้วอาจารย์ก็ให้มาอีหยังก่อน
375
375แต่ว่าอาจารย์ก็วงให้75เนาะมันก็ออก7เอ้ย73 73มันก็ออก73นี่แหละ
73 573
ครับผมออก573แต่ว่านี่ก็งวดวันนึงก็เลขนั่งนี่แต่ว่างวดนี้ก็ต้องเร่งไปที่เลขนั่งนี่คือเก่าหรอเพราะว่ายามเก่าเด้
จ้ะ จ้ะ
นอกอาจารย์
จ้ะ
งวดนี้นี่ประเด็นก็คือว่าเลขบ่เปลี่ยน แต่ว่าเลขน่ะมันทั้งมี4ตัวบาดนี้
มี4ตัว
อาจารย์เจียวตัวใดใส่ซะแท้ครับผม
คำมันเว้าก็เชียวตัว5นี่เราใส่
เอาตัว5
ตัว5แทน7
9
5
0
5 5 0
950
จ้ะ
แล้ว950แล้วบัดนี้ตัว970นี่เด้เอาบ่อาจารย์
970
กันไว้บ่
กันไว้ก็ดี
เพราะว่ามันสลับขึ้นสลับลงระหว่าง5กับ7บ่อาจารย์
แม่น
950 970
จ้ะ
สองอย่างเท่านี้เนาะอาจารย์เนาะ
สองอย่างเท่านี้เนาะ
แล้วบาดนี้ที่ผ่านไปบางนึงก็คือเลขนั่งเนาะไปนั่งเอาอยู่ริมโขงเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ
งวดบางนึงนี่ก็ถือว่าเป๊ะๆบ่ต้องกลับเลยบาดนี้เลขนอนอาจารย์ยังบ่ได้ว่าจังไดดิคือได้ยินข่าวว่าอาจารย์
ห่วยเมื่อคืนนี่ลุก3เทื่อพุ่นนี่
ลูกสามเที่ย
ลุก3เทื่อ
ปวดเหี่ยวบ่ครับอาจารย์
ก็ลุกขึ้นมานี่แล้วเขาเจ้าบอกเลข
เข้าห้องน้ำบ่ครับ
ก็เขาเจ้ามาบอกเลขนี่นะ
เอ้ามาบอกเลขสามเที่ยพุ่นน่ะ
3เทื่อ
ตัวเก่ากันบ่ที่นี่
ตัวเก่า นี่ล่ะ
โอ้นอนหลับไปที่สมมติว่าเขาลุกกลับมาเข้าห้องน้ำเนาะสมมติเนาะ
แม่น
มาเข้าห้องน้ำกลับไปนอนอีกฝันความเก่า
ก็ความเก่าอีกคือเก่า
มาบอกเลขตัวเก่า
ตัวเก่าอีกแล้ว
ลุกกลับมาเข้าห้องน้ำอีก
แม่นคนที่แจ้งกับตัวเก่าอยู่คือเก่าอยู่หั่น
มาบอกตัวเก่าอีก
ตัวเก่าคือเก่า
ห่วยตัวใดล่ะอาจารย์ครับผม
บอกเลยว่า
บอกรวดเร็ว เนาะ มาบอกจะได้อยากหู้เพราะแห้งเหรอดิอาจารย์
เขาว่า807
เนี่ย
เขานี่ล่ะ
มันก็อันเดียวกันตัวนั้นน่ะ
ก็สามรอบมั้งสิล่ะ
เลขบ่แม่นเลขนั่งมันมาเข้ากับเลขนั่งอาจารย์ตัวนั้น
ก็เข้าอยู่
70กับ50นี่อาจารย์ให้นะ
แม่นเพิ่นว่าบอกว่า
970 950เลขนั่งมันบ่อาจารย์
เพิ่นบอกว่าจังซี่เมื่อคืนนี่ มันเป็นสถานการณ์จังซี่เพิ่นบอกว่าเลขสิออกเด้อ807มันนี่บ้า807นี่ก็เลยตื่นขึ้นมาตื่นเข้าไปเข้าห้องน้ำมานะ
ครับ
ก็มานอนอีกวันนี้ มานอนอีกเขาก็มาปลุกอีก807เด้อว่าซั่น
ครับ
คือเก่าอยู่จังซี่แล้วก็ตื่นขึ้นมาบ้ามันบ่แม่นมันฝันหรือมันอีหลีนี่ เลยตื่นขึ้นมาใหม่มันเมืองใหม่บ้า ห่วยออกมา เข้าห้องน้ำอีกก็กลับเข้าไปใหม่อีกดิรอบ3เขายัง807เด้อเลขที่ออก
เนี่ยโอ
ว่าเขานี่ล่ะ
้ บ่แม่นฝันตัวทีบแล้วล่ะนี่ มีเจตนาที่สิอยากมาบอกนี่กันสิซ้ำเก้าสามเทียป่ะนี่
แม่นให้เพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างเนาะก็บ่รู้
เฮ้ยที่เป็นสามซะอาจารย์
สามยังล่ะ
เอ้าสามเทียนเด้
บ่
ฝันสามเทียเด้
ข่อยสามก็ได้
เอาสามมาใส่บ่สิเอาใส่ตำแหน่งจังไหนสินะ
จักแล้วก็สิ36ตัว
นั่นแหละจะว่า ทุกอย่างก็ตีเป็นเพิ่นถ้าตีเป็นปัญหาไปเบิดเนาะ
แม่น ก็คนมาห้องบอกเนาะคนเสียงก็ยังผู้ชายนี่ก็สิว่า35 36มันโต
ครับ
เท่านั้นโต36
ครับแต่งวดนี้แปดอรหันต์บ่มีดอกที่บ่ครับอาจารย์
มีตัว
โอ้มีอยู่
มีเนาะ
วันหนึ่งงวดวันหนึ่งแปดอรหันต์บ่เข้าเลยเศร้าปล่อย
งวดนี้ล่ะมันสิเข้างวดนี้ล่ะ
<laughs> แปดอรหันต์เอาใส่เราพนักงานน่ะเขียนแปดอรหันต์มีตัวใดแน่นอครับผม
เขียนให้แน่เด้อเขียนให้แน่
เนาะเขียนโชว์ให้ FC เบิ่งแหน่เอาช่วงเขียนนี่ก็มาเว้าเรียงอันนี้บัดนี้มาเว้าเรียงวัตถุมงคลจังหน่อย อัน บัวบางใบเฮาก็ยังอยู่เนาะอาจารย์เนาะ
ยังอยู่จ้ะ
บัวบางใบ เมียฝรั่งเพิ่นก็ ผู้เพิ่นอยากไปหาผัวฝรั่งเนาะผู้อยาก ว่ายังไงต่อเพิ่นอยากไป ทำงานหนวดทำงานอีหยังสินะเพิ่นได้คุกคีกันอยู่กับฝรั่งตลอด
จ้ะ จ้ะ
เพิ่นก็โทรมาบูชาหลายให้ว่าบ่พ่อกันนี่อาจารย์ ที่เอาไปจากอาจารย์ สาลิกาเขาเจ้าเอาไปทำมาค้าขายก็ดีครับ ว่าซั่นบ่ว่าสิเป็นนวดสาลิกาจังซี่อาจารย์
จ้ะ
บ่ว่าสิเป็นสาลิกาจังซี่ก็ดีคือกัน เพิ่นว่าลางคนนี่เนี่ยสาลิกาที่เป็นล็อกเก็ตนี่ เขาเจ้าบูชาไปเขาเจ้าบอกว่าบ่เคยถือเลขจักเทียเป็นปีสองปีว่าซั่นได้สาลิกามาผันมาถือเลขว่าซั่นเขาเจ้าโทรมาบอก FC แต่ว่าอันนี้ก็บ่แม่นสุคนบัดนี้ กันสุคนก็เจ้ามือบ่มีจ่ายแล้วเนาะอาจารย์
แม่นอยู่ดอก
ลางคนก็ได้ฮือมันสิเป็นในกรณีจังไดฮือแล้วแต่ผู้ใดสิฉลกอันใดบ่ครับ
จ้ะ
เนี่ยจัง FC เพิ่นโทรมาจังซี่ สาลิกาล็อกเก็ตได้ไปได้โชคได้ชัยเด้อ ถือเลขต่อกันมาหลายงวดแล้วนี่ว่าซั่นตั้งแต่ได้ไปว่าซั่นแต่บูชาคู่กันกับเบี้ยแก้เอามานำแอดพุ่นแล้วถือมาตลอดว่าซั่น
อืม
เพิ่นว่า แต่วันนี้พันลังคนพันว่าโอ้ยได้นวดสาลิกาไปก็บ่ค่อยคือกัน
อืม
ได้โชคได้ชัยคือกันนี่ก็ได้บ่แม่นว่าแต่สิเอาไปเจรจาเอาไปให้นายฮักนายหอม บ่แม่นว่าสิเอาไปตั้งแต่ให้คนรักคนชอบบ่แม่นจังซั่น ให้คนอุปถัมภ์ค้ำชูบ่แม่นจังซั่นได้ฮอดโชคฮอดลาภผู้บูชานวดไปก็ได้ นี่ อาจารย์ว่าผมว่าอ้าวแต่ละคนมันฉลกบ่คือกันตัวบูชาของไปซั่นน่ะผมว่า ลางคนบูชาแนวนึงไปปันได้ดีแนวนึง
อืม
แล้วแต่มันสิฉลกไผมันสิบ่อาจารย์ของมื้อนี้
จ้ะแล้วแต่สิถูกโฉลกไผโฉลกมัน
ครับผม จังซี่นี่แม่นหยังนี่อาจารย์ครับนี่
โอ้ยอันนี้เสน่ห์นี่เนี่ย
ฮะ
เสน่ห์นี่เนี่ย
เสน่ห์บ่นี่
จ้า
จังได๋คือวางซั่นอาจารย์มันเป็นเสน่ห์แนวใดเนาะบัดนี้เอาเดี๋ยวเอียงมาเบิ่งเสน่ห์จักหน่อยก่อนผู้ใดบ่เคยเห็นเสน่ห์เบิ่งเอาเด้อพ่อพี่น้องนี่ล่ะเป็นจังซี่ล่ะเสน่ห์
ครับผม ให้คนฮักคนหลงนี่เนี่ยตัวนี้
โอ้ตัวนี้น่ะ
มีเท่านี้ละมีเท่านี้ละ
โอ้ย
เฮ็ดมา200เหลือซ้ำนี้ละ
โอ้ย เฮ็ดไว้200เดียวเท่านี้
เหลือเท่านี้ละ
นับได้ตัวนี้อาจารย์
นับได้เบิดแล้วก็คือเบิด
1 2 3 4 5 6 7 8 9
ครับ
มีอยู่11อัน
จ้ะเบิดเท่านี้ละ
เป็นเลขมงคลเลข11ซอยปู่ทวด กับพุทธโสธรกะ ยังอยู่ที่ไหนยังอยู่วางเศร้ากลัวเนี่ยเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ
อันนี้คนกับบูชาดี อันนี้ก็ได้ หนวดทำมาค้าขายก็ดีครับเอาแล้วไปผู้เขียน เอากำลังเขียนครับพี่น้องครับผมกำลังเขียนเด้อ ครับรอสักครู่ครับผมแล้วก็เขียนเสร็จสับเรียบร้อย แต่ว่าเพื่อนน้องม่วงน้องแมวนี่คือจังบ่เห็นแล้วบ่มีอันบ่น้องแมวเป็นพระอบเบิดบ่อาจารย์คือใดครับ
เป็นพระอบดเหลือแต่เป็นโตจังซี่แล้ว
เหลือเป็นตัว
เป็นโต ให้เพิ่นเบิ่งอยู่บ่ฮะ
ใช่ก็ครับ
ให้เพิ่นเบิ่งอยู่บ่
ตัวแต่ว่ายังบ่ได้ใส่ผ้าอบ
ยังบ่ได้ใส่ดิ
แต่ว่ามีอยู่หังยังบ่ได้ใส่ผ้าอบไว้
มีอยู่
โอ
มาหันกลับไปปลุกเสกนำอยู่เด้อล่ะ
้ โอ้ ครับผม เอาจังไดก็ยังอยู่ดอกจ้ะนะบ่เป็นหยัง
ยังอยู่เนาะบ่เป็นหยังเนาะจะเอาไว้ใส่บุ
ครับผมบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังให้ว่ายังผู้อยากได้ก็ยังติดต่อมาได้ว่าสิติดต่อทางอาจารย์ คือเว้าแล้วลืมตัวละเครือเขาหลงแม่อาจารย์
โอ้
เครือเขาหลง มีผู้โทรมาบ่โทรมาบ่ขาดเสียนขาดสายได้อยู่ทั้งผลเครือเขาหลง
เขาเจ้าก็โทรมาถามหาอยู่
ครับผม
มาเฮ็ดเวียกเขาเจ้าก็ถามหาอยู่คือกันเพื่อเขาลง
บ่มีเวลาเฮ็ดให้บ่อาจารย์ยังบ่มีเวลาอัดตะกรุดให้มันบ่
ยังบ่มี อันนี้ลบออก
หรือสิให้เขาเจ้าบูชาไปเป็นเขี้ยรถบ่อาจารย์
ครับเอาเป็นเครือก็ได้เนาะ
เอาเป็นเครือไปให้เขาเจ้าไปอัดตะกรุดเอาของซั่นบ่
อืม
เอา ครับ8อรหันต์เขียนใส่น้ำกันโลเดอร์เลขนั่งเลขอีหยังอาจารย์ก็ได้เลขฝันเมื่อคืนนี่ เขียนใส่ต่อเนี่ย970น่ะ970น่ะ950นั่นเด้
หน่อย
เนี่ยนาน
โอ้ยมันก็ทายบ่บิดแล้ว ขันมันอยู่คนละหนา
มาเขียนไหม
บอกเขียนต่อกันไปแหม970น่ะ
9 7
8ว่านี่
8เนาะ
แล้วก็870แม่นบ่อาจารย์
807
807เนี่ย
พอนี่ล่ะ
950
807
879
เอามันสิมาอย่าง
950บาทนี่ เอามา
นี่เขียนถืออยู่
เอา
เป็นพ่อ
เม็ดอยู่แล้ว
เอาว่างครับนี่เราโหลดเนาะอาจารย์เนาะเอา นี่เด้อ
เอาเน้นให้เพิ่นเลยบ่สรุปเลยบ่
ครับผมสรุปเลยครับวันที่30เลยเด้ครับอาจารย์ที่ได้สรุปแล้วครับผม
แดงมาให้
มาสรุปก็
เอาปากกาแดง
บ่ได้ละบาด เพราะเพิ่นก็สิได้ ลงทุนตัวเพิ่นก็สิได้หา
เอาหมุนพารวยวงค่อยสิมา
วงรถบ่อาจารย์
ว่องรถแล้ว
บุญพารวยงอกันบุญพารวยวงนี่หมานแตก ตรงๆเลยนี่
เอาวงตัวใดครับผม
ว่องบ่
ครับผม
05
เน้นไปที่ 05
วง 05ว่ามี05นี่มีแต่50นี่อาจารย์
จ้ะ 05นี่เด้
โอ้05เอา
โอ้เลขอันที่คนมาห้องใส่หัว
แม่น นี่กับ51
กับ15ถึง51
จ้ะ
เอา วงสองอันเท่านี้เนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ
15
เอางานพอแล้ว
ครับ
นี่ก็รวยแล้ว เนาะ
ครับผม เอา
โอ้มันก็อยู่ในชุดนั้นคือกัน
ก็อยู่ในชุดเดียวกัน ส่วน3ตัวนี่เป็นเลขนางเด้อพ่อพี่น้องเด้อ3ตัวนี่เป็นเลขนางกับเลขนิมิตอาจารย์ นิมิตว่าภูมิมาบอก แต่ในส่วนชุดนี้เป็นชุด8อรหันต์เด้อครับเด้อ ชุดล่างนี่เป็นชุด8อรหันต์ปัจจุบันอาจารย์คือให้เลขหลายตัวแท้ ที่จริงชุด8อรหันต์ก็มีอยู่8ตัวแต่ว่าอาจารย์ขอเสริมมาจังน้อยแน่เป็นเลขชอบอาจารย์นำพร้อม ส่วน95กับ05ก็ได้ ที่จริง05ก็มีอยู่ในนี่แล้วครับผมมีอยู่ในชุด3ตัวแล้วแต่ว่าแยกออกมาเขียนซื่อๆ แยกออกมาเขียนเป็น2ตัวให้ซื่อๆบางคนพันธิว่าสิตัดซื้อจังไรน้อพันธิว่า ตัวเนาะแม่นบ่ครับอาจารย์
จ้ะ
ว่าเพิ่นว่าทั้ง ศาลากับขั้นกับเทแล้วเรียบร้อยเนาะอาจารย์เนาะ
ข้านกระเทแล้ว
เจ้าภาพเป็นไดเจ้าภาพเสามีอีกบ่ครับอาจารย์มีเพิ่มมาบ่ครับ
ก็เพิ่มมา
ได้จักต้นแล้วครับ
ได้หาต้นแล้ว
ได้หาต้นเนาะ
จ้าหาต้นแล้ว
หาต้นแล้ว เสา20ต้น ได้หาแล้วก็เหลือ15เนาะอาจารย์เนาะ
จ้า
เอาก็ค่อยเป็นค่อยไปค่อยเฮ็ดไป ศาลาปฏิบัติธรรม คาดการณ์ว่า ปีนึงก็ เอาให้ได้หลายที่สุดนั่นล่ะเนาะอาจารย์ได้แล้วย่ามใดก็จำเป็นตัวเนาะเงินบ่ได้อยู่ในมือเฮาเด้เงินอยู่กับผู้ศรัทธาเนาะ
จ้าอยู่กับผู้ศรัทธาคือว่าแต่ว่าคันได้ก้อนหนาฝนนี่ก็สิดีเด้เนาะได้มุงหลังคาเนาะ
ครับผม โอ้ยก็ดีนะเนาะคันได้ก้อนหน้าฝนก็ดีนะอาจารย์แต่ว่า
แต่ว่าอยากได้ดินลงนะเนี่ยเพิ่นแล้วแล้วดิเขียวดินลงนี่20 รถเนี่ย
บ่โอ้เจียวดินลง20รถ
20รถ
รถเท่าไหร่ล่ะครับอาจารย์
รถละ300 3แม่น
หมายถึงเทข้านแล้วเอาดินลงถมให้เพียงข้าน
แม่นรถละ 300แล้วก็ค่าเกตอีก 50จ้าค่าเกตอีก50
รถ 300นึงบ่อาจารย์
บาทเป็น 350
โอ้350นะทั้งเกตพร้อม
จ้า
ผู้มีจิตศรัทธา อยากเอาดินเข้าวัดเข้าว่าเด้อครับผมอันนี้ก็เรียนเชิญครับผมเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล เอาดินเข้าใส่วัดใส่ว่าเนาะแต่เพิ่นเฮ็ดดินเพิ่นเฮ็ดบุญตบประท้ายขนทรายเข้าวัดเพิ่นยังเฮ็ดดอก อันนี้เฮาเอาดินเข้าเป็นรถที่บ่ได้บุญหลายอยู่บ่ ซึ่งลางคนเพิ่นก็บอกว่าโอ้เอาดินเข้าวัดนี่คักอีหลีเด้เพิ่นว่าจั่งซั่น
จ้า
นี่ก็เป็นโอกาสหนึ่งแล้วที่เฮามีโอกาสที่ได้ สร้างศาลาปฏิบัติธรรมไปร่วมกับอาจารย์ ทั้งวัดป่าครับผมจากนั้นแล้วก็เรียนเชิญพ่อพี่น้องสำหรับตัวเลขก็ขออนุญาตสรุปนะครับชุด8อรหันต์ นะครับจะสิอยู่8ชุดทั้งด้านนี้ครับผมอยู่8ชุดทั้งด้านนี้นะครับ8คู่มาต่อมี15 96 16 06 17 18 26 58มีอยู่8ชุดนะครับส่วน เลขนั่ง แล้วก็เลขนิมิตก็มีอยู่3ชุดด้วยกันก็มี9700 807แล้วก็950ครับผมเขียนแนวหนึ่งกับอ่านแนวหนึ่งเนาะแล้วก็ในส่วนนี้ก็เป็นเลขชอบของอาจารย์ ตัวเน้นก็อยู่ที่15กับ05ชอบประจัดขัดกระพานครับพ่อพี่น้องครับผม ผู้มุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสานพระเทียมีโอกาสมีโชคมีชัยก็จะได้เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลสร้างศาลาปฏิบัติธรรมร่วมกันกับอาจารย์วัดป่านะครับก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่ง ใส่วิจารณญาณดีๆก่อนสิลงทุนเด้อครับพ่อพี่น้องครับผม เอาคลิปนี้ก็รบกวนอาจารย์จำนี้เนาะครับผม
ครับสาธุสาธุครับสาธ
ครับขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผม
ุ
สาธุค่ะ